ตัวอะไรเนาะ เอออยากให้ลูบจิลูก อืมวางมือมาได้เลย อ่ะลูบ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  ลูบเลยค่ะ ผมชื่อน้องแครอทครับ น้องแครอทชอบให้ลูบหัวครับ เอาเอาเอา เอาลูบหัวลูบหัว อืม ขี้อ่อนแท้ ขี้อ่อนจังเลย อ่ะดูกล้องหน่อยเด้อ แครอทครับ
มันก็ทายอ่ะมันเงยขึ้นมาถ้าผมกูแล้วก็นั่นนะ ร่างดีคือ
<laughs> ขี้
เฮ้ยเปรียบเทียบกันนะเอ้ยบ่สั่งสรรค์แต่ว่า
นี่ไง เตรียมตัว ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ แครอท โอ้ย ตาจะปิดแล้ว ตาจะปิดแล้ว ตาจะปิดแล้วครับ ว่าย อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย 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 จิ้งหลงจิ้งหลง ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนาะ ตัวอะไรเนาะ อ่ะลูบหัวลูบหัวไปละ ไปละ อ่ะลูบหัวลูบหัวไป อ่ะลูบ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 
ลูบกระต่ายเขาให้ลูบแต่หัวฮอดหลังฮอด ฮอดหูตัวเขาบอก
<laughs> เอ้ยแล้วก็ไม่บอก แล้วก็ไม่บอกชอบแบบนี้เหรอครับ ชอบแบบนี้เหรอครับ นุ่มจังเลย ขนปุยปุยอ่ะนุ่มจังเลย แครอทน้อยแต่ก็ไม่น้อยแล้วนะ ผมโตแล้วนะ ผมอยากมีคู่แล้วนะครับ
อยากมีแล้วอยากมีแล้วอ้อย
สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย